เบ,บือบุ้งสบายดีพ่อแม่พี่น้องมสสสบบาสุ้คุยสุ้คนสบายดีตอนเท่งพี่น้องโอ้ยครูกแกเซอร์ก็ม,มีอีกมาหนิตอนเท่งลงมรถนะครูแกเซอร์ก็มีพี่น้องเอ้ยมาเดอ้อพี่น้องเด้อกินข้าวเท่นงน้ำตินงานเฮาเด้อยกเขื่นใหญ่เขินอาหารกัหลายอย่างพี่น้องมีฮอนแมงดุดดินมีเวลาแกงข้าวหน้าจุกมา แกงหน่อไหมหนึ od, so yeah, ่งเฮ็ดแกงปลาโคแมงซอนทอดปลาพี take. Take ่น้องนังมูก็มีมัยใหญ่สเต็กนุ่นจะเชื่อน้ำปลาสเต็กเลยอ๋อใช่แล้วดแก้วพี่น้องแซ่บพี่น้องเด้อมาเดมาพี่น้องมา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 แซ่บจ้าเนาะ

Kéo Lẹ. Ừ, no. xử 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 tăng phèn làm nó chứ tao rồi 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 rồi

ขัดใ่ฮะซื้อนั่นถึงต้องได้พัดเโอ้ซื้อมาได้ม่ก้องตเลยค่มันแดงพันนะรังเป็นบบบไปร้อยได้บกได้อู่ับชูงคนนี่เนาาเะะา

จะเหยีจะแคบอิดเงหึงมาไล่ไปไลยไป,ลยไปแล้วจะเปึ๊กเอยู่นอนทั้งเหมอยู่ในหูนี่รับไปน้ำย้ำได

ปิงปักกลมใหญ่ด้อพี่น้องแกงหมูนี่พี่น้องเอ้ยดามยังนะยังยังมาได้มาได้บ้านมาได้เห็นมีพวกบักนมีมักใหญ่เลยคอยไปนอนเรียน

bằng nền giữa vận động này ra bay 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 nó bay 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 nó bay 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 ก็นนยยมัดยิงันเป็นยงย่ามันบอยไปแล้วถอย้ากันยนหันยานี้มิดลังเห็นม่นเก่ามานันนียนก็เฮีย้ามากมาเยเ้าใจอยู

Chặt man bỏ gạch bao, gạch bóng vào chắc là bóng ừ. chắc là bóng chắc là chắc Rồi là chắc là bóng chắc ừ, là bóng chắc là tính, là là bóng chắc là bà bà. là bóng chắc là bóng là bóng là bóng chắc là bóng chắc là bóng chắc là

ยังทำไม่เสร็มอึกน้องปีห้าพันห้าพันรถใหญ่เศร้ารถแล้วตัดพูดแล้วะเศร้าแล้วหัดตัว

<c ười> ูเอากันะบกอยเสื็จแ้พี่นงมอนตส่นอใครจะตีหน้าไว้แลเคนนีพวกคนอันตรายระวนเด้อนายกค่ะดีอาจจะต้องเปหน

ั๊สุนันทพันธลกับปืนแบ่นังทานปักรพันนะรับโ้กแดงกัจัแงเลยแดงบันกแดงกับจับได้ด้งดูแต่นียมันแดงบ่แดจับลยูันนี้พันนะใี่น้ออ้ยัยรุ่นน้อยนี่แหละตายแล้วเราหอนโงานปุ้นมาถึงเนี่ย คูายลปอยู่ทำมาส่งไปสอัเดียวข้นเลยจะไปสวรร์เออูด๋วอันนี้ได้นั่นแหาเยนน้มยามาเาหาชือดามาอยู่ขดากนขันยิงเงาเพ่อนเขาอีเด้อเหราใช่เพื่อนเาขบูติงเงาอาโอ้บูติงเงาย่างนี้อยงางนปั่นมาปั่นเท้าเท้าน้องไม่หก

หสมัยก่อนที่เขาย่อยก่อนอย่างดูงานโตเอาเนาะเพื่พี่น้องสำหรับใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเธอสามงคลกับบ่าวบุษไถ้ให้คลิปต่อไปเด้่อยๆเพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพ่อกำลังซ่องคนคือเก้าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุษไถ้ขอลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย